มนุษย์เรานั้นตายแล้วไปที่ไหน ทำกรรมอะไรไว้แล้วจึงจะไปที่ใด เมื่อมนุษย์เราตายไปแล้วมีทางไป7ทางดังนี้ ข้อที่1ไปพระนิพพาน ไปด้วยกำลังของวิปัสสนาภาวนา ข้อที่2ไปพรหมภูมิ ไปด้วยกำลังของสมถภาวนา ข้อที่3ไปสวรรค์ ไปด้วยกำลังของหิริโอตตัปปะ ข้อที่4กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ไปด้วยกำลังของศีลห้า ข้อที่5ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ไปด้วยกำลังของโมหะหรือความหลง ข้อที่6ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกาย ไปด้วยกำลังของโลภะหรือความโลภ และข้อที่7ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ไปด้วยกำลังของโทสะหรือความโกรธ ชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นทางแยก จะไปสูงไปต่ำ จะไปดีไปร้าย เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น พึงสำนึกข้อนี้ให้จงดี แล้วจงเลือกเถิด เลือกให้ดีเถิด สิ่งทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนคงที่และแน่นอน เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลัดพรากจากกันไป